เดินทางต่อพี่น้องเดินทางต่อออกจากบ้านสระแพ บ้านสระแพเฮาสิไป ไปหาดแกงใส่ข้าวต่อบัดเนี่ย ถ้าเรามาจากบ้านโป่งก็จะผ่านบ้านหัวแกง แล้วก็ผ่านบ้านบ้านสระแพ จากสระแพไปก็สิไปบ้านหาดทรายขาวว่าซั่นว่านะ โอ้ยฝนก็ย่อย ทางขวามือนี้เป็นริมน้ำเลยเดี๋ยวพี่น้องเขาสิเรียบนะอุ้ยมองนี้แกงงามใช่ปะอุ้ยความจริงมองนี้แกงงามอ่ะ เออเพิ่นก็บอกเฮ็ดแกงมองนี้ปะ อุ้ยมีกังหันอยู่ตรงนั้นด้วย อือเสียดายอ่ะไม่ได้จอดถ่าย โอ้ย วิวงามเด้อพี่น้อง ปาด ภูเข้าหน่วยบักใหญ่บักเตียนภูเข้าส่วนยางเด้อพี่น้อง <laughs> ส่วนยางคนอยู่ถึงภูเข้า โอ้มื้อนี้ต้องใช้เขาเจ้ามาทรงสการกันนี่นะข้างซ้ายมือนี้เป็นเมน เป็นศาปนประธาน ชาปนสถาน บ้านสารเพติ ต่อไปสิเป็นบ้านบ้านฮัดใส่ข้าวพนวานะ โอ้แต่ละบ้านนี่ก็สิห่างกันพอสมควรอยู่ดีเนาะ โอ้เขาอ่อนสอน อ่อนสอนดินดอนตอนตอนย้าทางจังหวัดเลยมันงามพี่น้อง <laughs> ว่าสิบ่หายมั้งได้ก็ยักหายเรื่อย มันงามนะ ฟังข้อมือนี่เป็นน้ำเลยโอ้ขออยากให้ซองให้พี่น้องเห็นน้ำเลยนี่งามเก่ง น้ำเลยน้ำเลยไหลหลังไหลหลังอยู่ริมน้ำเลย โอ้วันนี้เข้าบ้านฮาดใส่ข้าวแล้วพี่น้อง ตำบลฮาดใส่ข้าว อันนี้คือหมู่บ้านฮาดใส่ข้าว มาฮอดนี้เราเพิ่นว่าให้เลี้ยวซ้ายไปทางห้วยสีดาว่าซั่นคันสิไปแกงฮาดใส่ข้าวนะ เลี้ยวซ้ายไปห้วยสีดาครับเราจะเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาเราจะไปอำเภอเชียงคานแต่เราจะไปที่บ้านห้วยสีดาเราเลี้ยวซ้าย เราจะไปแก่งบ้านหาดทรายขาว อันนี้แกงอันนี้ฮัดใส่ข้าวพี่น้อง เป็นตำบลก่อนนี่นะ เคยมาบ่พี่น้อง ฮัดใส่ข้าวนี้ก็เคยผ่านอยู่ค่อยค่อยผ่านอยู่ตอนสมัยค่อยที่ไปสกายวอล์กไปท่าดีมี่ค่อยผ่านอยู่ อืม บรรยากาศในหมู่บ้านหาดทรายขาวครับผม นี่นะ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  นี่นะ ลงมั้งได้ละลงแกงฮัดใส่ข้าวนะพี่น้อง ห้วยทรายใหญ่ เออ อันนี้เป็นห้วยทรายติแกงหาดทรายขาวหาทางลงก่อนพี่น้องเอ๋ย เออเนี่ย เออ F ไปนี้ F ไปนี้ จับไหมลูกจับไหม โอ้ยโค้งจังโค้งจัง สิฮอดแล้วสิฮอดแล้ว สิฮอดแล้ว จักหน่อยก็ฮอดโอ้ยพวกจอดรถได้แล้วบัดนี้พี่น้อง ฟาดแกงนี้คือคนไล่ให้ละ อื้อหือ
มีเว
โอ้บัดใดอ่ะ จอดรถทีติ หาหมองจอดก่อนเด้อพี่น้อง